อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนายจัสเซเคิร์มนะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่เกม yggdra Chronicle กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งกลับมาในคราวนี้พอจอเอาอัปเดตใหม่ล่าสุดของตัวเกมมาฝากทุกคนกัน กับอีเวนท์ที่มีชื่อว่าขุมทรัพย์ฤดูร้อนเนาะซึ่งต้องบอกว่าเป็นอีเวนท์ที่สำคัญนะครับแล้วก็เพื่อนๆไม่ควรพลาดเลยนะครับเพราะว่าตัวอีเวนต์นั้นมีการแจกตัวละครสุด limited อย่างตัวของมารุรุซัมเมอร์นะครับซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามารอบนี้แล้วก็ไม่รู้จะกลับมาอีกทีเมื่อไหร่นะครับแถมเป็นตัวละครแท้งด้วยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาไปเล่นในทีมแบบไหนก็ได้เลยโดยตัวอีเวนต์นี้นะครับจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่สองนะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยใครที่ยังไม่ได้โหลดเกม yggdra Chronicle มาเนี่ยอย่าลืมไปโหลดกันด้วยละกันนะครับโดยลิงก์ของตัวเกมเนี่ยจะอยู่ที่ description ใต้คลิปเลยเนาะและยิ่งไปกว่านั้นนะครับตัวเกมในรอบนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับตู้กาชาตู้ใหม่อย่างตัวของ แพทริเซีย ซัมเมอร์ ด้วยซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวละคร support ที่เรียกได้ว่า meta มากๆเลยนะตอนนี้นะครับซึ่งหน้าตาของน้องเนี่ยก็จะเป็นไปตามที่ทุกคนเห็นอยู่บนหน้าจอนะตอนนี้เลยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าน่ารักมากๆนะครับอ่าส่วนว่าในส่วนของขุมทรัพย์ฤดูร้อนนะครับอีเวนต์ใหม่ล่าสุดของตัวเกมเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็ตัวของแพทริเซีย ซัมเมอร์จะมีความน่าสนใจแค่ไหนนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องพอจอไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับอ่ะก่อนอื่นนะครับมาอธิบายในส่วนของตู้กาชาประจำ patch นี้กันก่อนเนาะซึ่งในครึ่งแรกนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ rate up แพทริเซียนะครับซึ่งเป็นเอ่อซัมเมอร์ด้วยแล้วก็เป็นตัวละคร limited นะครับนั่นหมายความว่าถ้าสมมติว่าหลุดช่วงนี้ไปเนี่ยไม่รู้ว่าน้องจะกลับมาอีกทีเมื่อไหร่เนาะเพราะฉะนั้นก็รีบเปิดกันนะครับอ่ะแล้วก็อีกอันนึงที่ rate up อีกเหมือนกันก็จะเป็นในส่วนของแซนเรียนะครับเป็นตัวละครที่เล่นกับเรื่องของ dot damage ใครที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องของการแปะ debuff ใส่ศัตรูอะไรแบบนี้ตัวละครนี้ค่อนข้างตอบโจทย์อีกเหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตู้คู่หูนะครับล่าสุดก็จะเป็นในส่วนของเรเบียนะครับอ่ะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันเนาะว่าตัวละครใหม่แล้วก็คู่หูคนใหม่คนนี้เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับเรามาเริ่มกันที่ตัวของแพทริเซีย ซัมเมอร์กันก่อนเนาะตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครในเอ่อตำแหน่งสนับสนุนเพื่อนนะครับมีหน้าที่ในเรื่องของการทำให้เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยเล่นสบายมากขึ้นเนาะ skill หนึ่งของเขานะครับจะเป็นการทำ damage เวทมนต์ใส่ศัตรูนะครับพร้อมกับมีการลดพลังงานอีเทอร์ของศัตรูลงด้วยหนึ่งหน่วยเนาะใครที่ยังไม่รู้พลังงานอีเทอร์ก็คือในส่วนของไม้ตายของ monster นั่นแหละนะครับก็คือเหมือนกับว่าเราตัดพลังงานเพื่อทำให้ monster เนี่ยไม่สามารถออกไม้ตายได้นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าค่อนข้างดีเนาะอ่านะครับแล้วก็ในส่วนของ skill สองจะคล้ายๆกับ skill หนึ่งเลยก็คือทำ damage เวทมนต์เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันจะมีเรื่องของการตัดพลังงานอีเทอร์เพิ่มขึ้นไปใช่ไหมครับเมื่อกี้ skill หนึ่งเนี่ยตัดที่หนึ่งหน่วยใช่ปะแต่ว่า skill สองเนี่ยจะตัดถึงสองหน่วยเต็มๆเลยเรียกได้ว่าค่อนข้างดีอีกเหมือนกันนะครับอ่าแล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของ skill ultimate นะครับ ultimate skill อันนี้จะเป็นการมอบ buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราทั้งทีมนะครับ buff มีอะไรบ้างอันดับแรกเลยก็คือ buff เรื่องของสภาพอากาศนะครับพวกเอฟเฟกต่างๆนะครับที่เป็นสภาพอากาศมอบให้กับเราเนาะก็จะมีการเพิ่มเอฟเฟกตรงนั้นเพิ่มขึ้นไปสองเท่าเต็มๆนะครับตัวเลขเป๊ะๆเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะเป็นเวลาสอง turn นะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องของการฟื้นฟูเลือดด้วยอ่ะสมมติว่าใน turn ที่แล้วนะครับมีการโจมตีของ monster ก้อนใหญ่มาหาเราใช่ไหมครับแล้วเราอยากจะได้ heal เนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้ในส่วนของ skill ultimate ของแพทริเซียในการ heal ได้ซึ่ง heal ได้ ห หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่โดนมาใน turn ที่แล้วเลย ซึ่งเรียกได้ว่าแรงมากๆนะครับอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือการแจกพลังงานอีเทอร์ให้กับทุกคนนะครับย้ำนะว่าทุกคนนะครับก็คือปริมาณหนึ่งหน่วยด้วยกัน ก็ช่วยทำให้ rotation ของทีมของเราเนี่ยมาไวมากขึ้นนั่นเอง เราจะวน skill ต่างๆ ได้ค่อนข้างลื่นไหลมากขึ้นเนาะเรียกได้ว่าค่อนข้างดี แล้วก็ตรงนี้ต้องบอกว่ามันไม่ใช่โอกาสด้วยทุกคน ไม่ได้เหมือนตัวละครบางตัวที่แบบว่าอ่ะคุณกด skill ไปปุ๊บเป็นการแจกพลังงานอีเทอร์ก็จริง แต่ว่ามันสุ่มใช่ไหมครับได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยคือได้ไปเลยแน่ๆนะครับเวลาที่ทุกคนทุกคนกด ulti นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละคร support ที่ดีมากๆเลยนะ มีเรื่องของการตัดพลังงานทำให้บอสเนี่ยไม่สามารถออก turn ได้สักทีใช่ไหมครับแล้วก็มีเรื่องของการฟื้นฟูเลือด มีเรื่องของการ buff นะครับตามสภาพอากาศใช่ไหมแล้วก็มีการแจกพลังงานให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วย ยิ่งไปกว่านั้นนะครับในส่วนของ passive อันนี้ก็เรียกได้ว่าสำคัญอีกมากๆอีกเหมือนกันนะครับก็คือเวลาที่เราใช้งาน skill ต่างๆของตัวแพทริเซียไปใช่ไหม monster หนึ่งตัวนะครับจะถูกสุ่มเอา buff ออกเนาะแล้วก็ตัวเราเองนะครับถ้าสมมติว่ามีการติด debuff อะไรอยู่เนี่ยก็จะมีการล้าง debuff อันนั้นออก หนึ่ง อันด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเวลาที่เราไปเจอกับ monster ตัวไหนนะครับที่มีการ buff ตัวเอง ซึ่งต้องบอกว่าสำหรับอีเวนต์ขุมทรัพย์ฤดูร้อนในรอบนี้เนี่ย monster buff ตัวเองเยอะมากๆนะครับขอแค่ว่าคุณใช้ skill แพทริเซียไม่ว่าจะเป็น skill ไหนก็ตามเนาะ skill หนึ่ง skill สองหรือว่า ulti ก็ตาม ก็จะมีการลบ buff ของ monster ตัวนั้นด้วยเรียกได้ว่าเล่นง่ายขึ้นเยอะมากๆ ซึ่งเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วเล่นอะไรประมาณไหนใช่ไหมครับอ่าทีนี้นะครับก็เรียกได้ว่าแพทริเซียค่อนข้างน่าสนใจนะใครที่อยากได้ก็ลองจับจองกันดูได้นะครับแล้วต้องบอกว่าย้ำอีกหนึ่งรอบว่าเป็นในส่วนของตัวละคร limited ด้วย นั่นหมายความว่าพลาดรอบนี้ไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะกลับมาอีกเมื่อไหร่นะครับเพราะงั้นก็อย่าพลาดกันละกันนะครับส่วนตัวของเรเบียนะครับก็จะเป็นตัวละครคู่หู ซึ่งเรียกได้ว่าก็ดีอีกเหมือนกันนะครับมี skill ที่ช่วยในเรื่องของการ buff ค่า critical damage ให้กับเรา แล้วก็ทำให้การชนะทางธาตุของเราเนี่ยมี damage ที่ดีมากขึ้นนะครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับการใช้งาน skill สอง ในรูปแบบที่เสริมพลังเรียบร้อยแล้ว ก็ยังมีการลดเกราะกายภาพของศัตรูด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับใครก็ตามนะครับที่เปิดในส่วนของอิริกะสงกรานต์มาใช่ไหมแล้วก็อาจจะพลาดเปิดคู่หูในส่วนของ yggdra ไปอะไรแบบนี้ทุกคนสามารถเอาเรเบียไปใช้กับอิริกะสงกรานต์ได้นะครับเพราะว่าตัว skill สองของเขามีเรื่องของการลดเกราะกายภาพด้วยนะครับซึ่งตัวก็จะช่วยในเหลือในเรื่องของทีมกายภาพของทีมอิริกะเขานั่นแหละนะครับก็ถือว่าเป็นอันหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะครับอ่ะส่วนว่าตัวของแพทริเซียนะครับจะสามารถเอาไปเล่นได้แบบไหนเนาะมีวิธีการเล่นอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวพอจอพาทุกคนไปดูหลังจากนี้ไปเลยแล้วกันนะครับอ่ะซึ่งสถานที่ทดสอบของเราในรอบนี้นะครับก็จะเป็นอีเวนต์ขุมทรัพย์ฤดูร้อนนั่นเองเนาะซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นอีเวนต์ที่คล้ายๆกับตัวของสงกรานต์ในรอบที่แล้วเลยใช่ไหมครับก็จะเป็นลักษณะของการตะลุยเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็ต่อสู้กับ monster ซึ่งเวลาสู้กับ monster เสร็จเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เป็นสกุลเงินมาสกุลเงินเนาะซึ่งเราก็สามารถเอาเงินตรงนั้นเนี่ยมาแลกของในร้านค้าได้นั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าสำหรับของในร้านค้าเนี่ยก็น่าสนใจมากๆแต่ว่าเดี๋ยวพอจอพาไปดูในช่วงท้ายคลิปแล้วกันนะครับอ่ะโดยที่ในส่วนของอีเวนต์ในรอบนี้นะครับเนื้อเรื่องของเราเนี่ยก็จะเดินเรื่องภายใต้ดินแดนลึกลับอันหนึ่งนะครับซึ่งเป็นดินแดนที่มีขุมสมบัติซ่อนอยู่เนาะก็ตรงตามธีมของชื่อเรื่องเลยใช่ไหมครับก็คือขุมทรัพย์ฤดูร้อน ซึ่งตัวของเวคิรี่ของเราเนี่ยก็บังเอิญบังเอิญว่าได้ในส่วนของแผนที่นะครับที่มีการระบุเส้นทางที่เราสามารถเดินทางไปยังดินแดนตรงนั้นได้ ตัววาคิรี่ของเราก็เลยออกเดินทางไปนั่นเองนะครับส่วนว่าแผนที่เนี่ยเราได้มายังไงใช่ไหมครับแล้วก็ในส่วนของการเดินทางในรอบนี้เนี่ยเราจะเจอกับอะไรบ้าง เพื่อนๆก็ไปลองตามกันในเนื้อเรื่องกันละกันนะครับ อ่ะซึ่งหลังจากที่เราลุยในเรื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องมาเจอกับเหล่า monster เนาะที่คอยดูแลขุมทรัพย์สมบัติตรงนั้นอยู่นะครับซึ่งพอเราสู้กับ monster ตรงนี้ไปใช่ไหมครับเราก็จะได้เป็นของรางวัลเป็นขุมทรัพย์เอาไปแลกในส่วนของของรางวัลในร้านค้าเองอ่ะเดี๋ยวเราก็มาลองดูกันละกันว่าแพทริเซียของเราเนี่ยมีส่วนช่วยในเรื่องของการต่อสู้กับบอสตัวนี้ได้ยังไงกันบ้างนะครับอ่ะต้องบอกว่าสำหรับตัวของแพทริเซียนะครับเวลาเราเล่นจริงๆเนี่ยเขาจะไปออนไลน์ใน turn ที่สองเนาะก็คือใน turn แรกเนี่ยเขา skill ของเขาจะไม่ค่อยเก่งมาก ยกตัวอย่างเช่นในส่วนของ skill หนึ่งใช่ไหมครับก็เออที่บอกว่าเป็นเรื่องของการลดพลังงานอีเทอร์เนี่ยโอกาสของเขาเนี่ยมันจะมีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับก็คือมันไม่ได้การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวพอเพื่อนๆผ่านไปในส่วนของ turn ที่สอง turn ที่สามเนี่ยโอกาสตรงนี้มันจะเยอะมากขึ้นเพราะงั้นก็อย่าเพิ่งรีบใช้ใน turn แรกนะครับส่วนในเออในส่วนของ skill ที่สองนะครับก็จะเห็นว่าในเลเวลแรกเนี่ยมันจะมีแค่ damage เวทมนต์เฉยๆเนาะมันจะไม่ได้มีเออมันจะไม่ได้มีในส่วนของการลดพลังงานอีเทอร์สักเท่าไหร่นะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอการอัปเกรดเช่นเดียวกันดังนั้นสำหรับแพทริเซียเนี่ยส่วนตัวพอจะแนะนำว่าให้เก็บไว้เล่นใน turn ที่สองละกันนะครับอ่ะใน turn แรกก็เล่นไปไปตามปกติเลยเพื่อนๆเล่นทีมอะไรอะไรแบบนี้เพื่อนๆก็สามารถใช้ skill ของตัวละครเหล่านั้นไปได้เลยนะครับอ่าแจกพลังงงพลังงานต่างๆตีไปใช่ไหมครับ ulti ลดเกราะเวท blah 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 ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะทำตามปกติได้เลยอ่ะทีนี้นะครับก็อ่ะเดี๋ยวพอเดี๋ยวเราข้าม
これでどうです？
turn ไปเลยแล้วกันนะครับพอให้ให้มันถึง turn ของ monster ไปเลยเนาะ นี่นะครับเราต้องบอกว่า monster สงกรานต์พวกนี้มีความสามารถในการ buff ตัวเองที่เยอะมากๆเลยนะแต่ว่าทุกคนจำได้ใช่ไหมว่าในส่วนของแพทริเซียเนี่ยเวลาที่เขาใช้งาน skill ใช่ไหมครับมันจะมีเรื่องของการลบ buff ของ monster ด้วยอ่ะซึ่งตรงนี้มันก็เลยเป็นการเคาน์เตอร์กันไงนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างดี ถ้าทุกคนลองสังเกตเนาะในส่วนของบอสของผมเนี่ยนะครับตอนนี้พลังงานไม้ตายของมันจะเริ่มเต็มแล้วเห็นปะตอนนี้มันสี่หลอดแล้วนะครับใช่ปะมันขาดอีกแค่หนึ่งหลอดเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราตัดพลังงานมันได้ใน turn ต่อไปมันจะกด ulti ไม่ได้นะครับเพราะงั้นนี่ก็เลยเป็นหน้าที่ของตัวแพทริเซียนั่นเองนะครับซึ่งพอจะแนะนำว่าให้เราใช้ไปในส่วนของ skill สองเนาะเพราะว่ามันมีส่วนช่วยในเรื่องของการลดพลังงานหนึ่งหน่วยนะครับถ้าเพื่อนๆใช้ไปในส่วนของ skill หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นแค่โอกาสนะครับในการลดแค่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นซึ่งมันยังไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ก็แนะนำว่าใช้ไปในส่วนของ skill สองไปละกัน
取り締まります。
นี่แบบนี้นะครับผมแล้วก็ แจกพลังงานอ่านะครับทีนี้พอในส่วนของ skill ultimate ของแพทริเซียมาก็แน่นอนนะครับเพื่อนๆก็ buff ได้ตามปกติเลย
隊長にお任せください。
นี่ทีนี้นะครับ damage ของเราก็จะแรงขึ้นแล้วนะครับผมแล้วเราก็ใช้ skill ของเพื่อนร่วมทีมของเราตามปกติได้เลยนะนี่ ulti ไปฟึบ
商談を反映させる糧となりなさい。
ปุ้งอ่านะครับ monster แถวหลังตายหมดแล้วทีนี้เหลือแค่แถวหน้าเท่านั้นอ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าบอสทำอะไรได้นะครับ นี่ตีเรามาไม่เป็นไรเนาะนี่ ulti เต็มแล้วนะครับแสดงว่า turn ต่อไปมันจะสามารถกด ulti ได้แล้วใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรครับทุกคนเพราะว่าแพทริเซียมีอะไรครับมี skill หนึ่งเหลืออยู่นะครับซึ่งพอมันขึ้นเลเวลสามไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆสังเกตใช่ไหมว่ามันจะเป็นลักษณะของการแย่งชิงพลังงานอีเทอร์หนึ่งหน่วยนะครับแล้วก็ไม่เป็นโอกาสแล้วด้วยนั่นเองนะครับเราก็สามารถใช้ skill หนึ่งเนี่ยในการลบพลังงานอีเทอร์ของบอสได้นี่แบบนี้เลยนะครับผมแล้วเราก็จะสามารถบอสก็จะกด ulti ไม่ได้แล้วนะครับทีนี้เราก็โจมตีได้เลยนะฮะ
この矢で魔を打ち砕いてみせます。
เห็นไหมเล่นง่ายไหมค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่เล่นง่ายมากๆนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยปลอดภัยในการเล่นสูงมากๆนะครับอ่ะ turn นี้ผมทำอะไรไม่ค่อยได้และก็อาจจะทำการเขาเรียกอะไรกางโล่
私の力を。
เออป้องกัน damage ไปอะไรแบบนี้เนาะ นี่นะครับผม บอสตีมาปึ้ง นี่นะครับกด ulti ไม่ได้สักทีอ่ะทีนี้นะครับถ้าทุกคนลองสังเกตดู skill สองผมกลับมาแล้วเห็นปะเออนี่ใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่าเมื่อกี้เราปล่อยไปหนึ่ง turn ใช่ไหมเราไม่ได้ใช้งาน skill สองซึ่ง skill สองก็จะวนกลับมาแล้ว ซึ่งเราก็สามารถใช้ในการตัดพลังงานของบอสได้อีกเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมทุกคนเห็น combo ยังก็คือแบบว่าบอกเลยว่าบอสไม่ได้ออก
その違反見過ごせません。
ulti สักทีนะครับ
規律隊長にお任せください。
ดีไหมเก่งเนาะเออนะครับค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่เก่งพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ
これでどうですか？打ち抜きます。
นี่ ulti ปิดงานไป
この矢で
ปึ๊บ
魔を打ち砕いてみせます。
เฮ้ยไม่ตาย <laughs> damage ไม่พอนะครับขาดนิดนึงขาดนิดนึงแต่ว่า turn นี้น่าจบแล้วแหละนะ turn นี้น่าจะเรียบร้อยแล้ว
うさちゃんに
ตีปึ้ง ปาดหนึ่งทีโชะ
どうですか？
เรียบร้อยนะครับผมนี่ก็จะเป็นในส่วนของแพทริเซียนะครับเรียกได้ว่าเก่งมากๆเลยทีเดียวนะครับ
皆さん、お疲れ様でした。
อ่ะทีนี้นะครับพอเพื่อนๆทำการจัดการกับ monster ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็จะเอาเงินที่เราได้จากการตี monster เนี่ยนะครับไปทำการแลกของรางวัลจากร้านค้าเนาะซึ่งเพื่อนๆก็สามารถมาแลกได้ที่ตัวของหน้ากิจกรรมเลยนะครับนี่นะครับก็คือมันจะมีคำว่าร้านค้าอยู่ปะนี่เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปได้เลย ซึ่งร้านค้าเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองส่วนด้วยกันเนาะก็คือส่วนของกิจกรรมใช่ไหมครับแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นในส่วนของหีบสมบัตินะครับอ่ะในส่วนของกิจกรรมเนี่ยก็คือเพื่อนๆสามารถแลกได้ตามใจชอบเลยเนาะเอาไอ้เงินที่เราได้มาเนี่ยนะครับซื้อไปตามที่เราอยากได้ได้เลย ซึ่งเพื่อนๆเห็นเห็นไหมว่าเรามีในส่วนของชิ้นส่วนมารุด้วยนะครับคือในส่วนของอีเวนต์เนี่ยนะครับถ้าเพื่อนๆเล่นในส่วนของเนื้อเรื่องตอนแรกไปจบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะได้ตัวมารุที่เป็นซัมเมอร์มาเลยนะครับแต่ว่ากลุ่มดาวต่างๆ หรือว่าการอัปเกรดดาวต่างๆเนี่ยเราจะต้องมาแลกจากตัวของร้านค้าตรงนี้เนาะก็เนี่ยนะครับก็แลกไปเต็มที่เลยนี่กดเต็มที่
もっと買ってくれてもいいですか？
แลกให้หมดนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็เอาไปปั้นตัวละครต่อได้เลยนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของร้านค้าเองก็ยังมีสิ่งต่างๆ ให้เราได้แลกกันอีกเต็มไปหมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตั๋วอัญเชิญวาคิลี่ใช่ไหมครับซึ่งผมแลกไปแล้วเนาะหรือว่าตั๋วอัญเชิญคู่หูอ่าเราก็สามารถแลกจากตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมอ่าหรือว่าใครก็ตามนะครับที่ตอนนี้เอ่ออาจจะยังมีในส่วนของตั๋วที่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นหินอัพในส่วนของคู่หูอาจจะยังไม่เพียงพอใช่ไหมครับเราไม่ได้ฟาร์มได้เยอะอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถแลกเอาไปเพื่อไปปั้นคู่หูของเราเพิ่มเติมได้ใช่ไหมครับก็เนี่ยสามารถแลกได้เนาะแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยขอว่าเพื่อนๆแลกในส่วนของชิ้นส่วนมารุไปแล้วเออไว้แล้วกันนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นตัวละคร limited จริงๆนะครับอย่าพลาดกันแล้วกันเนาะอ่ะแล้วก็อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นในส่วนของหีบสมบัติอ่ะซึ่งความแตกต่างเนี่ยมันจะเป็นที่ว่าไออันเมื่อกี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้ใช่ไหมว่าเราจะแลกอันไหนใช่ไหมครับแต่ว่าในส่วนของหีบสมบัติเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการสุ่มนะครับก็คืออ่ะผมยกตัวอย่างเช่นนะครับผมกดไปที่คำว่าแลกเปลี่ยนสิบครั้งใช่ไหมปึ๊บ นี่มันก็จะสุ่มออกมาเลยนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้าง แต่ว่าตรงนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลใจไปนะครับว่าเราเราจะสุ่มได้ในสิ่งที่เราอยากได้หรือเปล่าแล้วเนี้ยต้องบอกว่า currency ที่ตัวเกมแจกเนี่ยแจกให้เราเยอะมากนะครับตีบอสไปแต่ละทีเรียกได้ว่า drop แบบรัวๆ เพราะงั้นก็เรียกได้ว่าถ้าเราเล่นตลอดเวลาเนี่ยเราเล่นเรื่อยๆตลอดทั้งในช่วงของกิจกรรมเนี่ยยังไงซะเราสามารถแลกได้ทั้งหมดนี้อยู่แล้วนะครับเพราะงั้นบอกเลยว่าก็พยายามเข้าขยันเข้ามาเล่นกันละกันเนาะอีเวนต์นี้จัดตั้งแต่วันที่สองนี้จนถึงวันที่ยี่สิบพฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับ อ่าและนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้เนาะก็หวังว่าจะชอบกันนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับเกม yggdra Chronicle แล้วก็อีเวนต์ใหม่ล่าสุดของเขาอย่างตัวของขุมทรัพย์ฤดูร้อนนะครับ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ มีทั้งตัวละคร limited ที่แจกฟรีอย่างมารูรุซัมเมอร์ใช่ไหมครับ แล้วก็มีแพทริเซียซึ่งแบบว่าเป็นตัวละครที่ดีมากๆ พอจอรีวิวให้ทุกคนดูแล้วใช่ไหมครับว่าเรียกได้ว่าบอสเนี่ยแทบไม่ได้ออก ulti เลยใช่ไหมแล้วก็ buff ต่างๆที่บอสใส่ให้กับตัวเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ได้ใช้เลยจริงไหมครับเพราะงั้นบอกเลยว่าอย่าพลาดเนาะแล้วก็สำหรับใครก็ตามนะครับที่สนใจก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมศกนี้เท่านั้นเนาะใครที่ก็ตามที่ยังไม่ได้โหลดเกม yggdra Chronicle เนี่ยก็อย่าลืมไปโหลดกันด้วยนะครับลิงก์ก็จะอยู่ที่ description ใต้คลิปนะครับซึ่งบอกเลยว่าโหลดตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆมีสิทธิ์ในการสุ่มกาชาได้ฟรีถึง หนึ่งร้อย ครั้งกันเลยทีเดียวนะ เรียกได้ว่าอยากได้ตัวละครตัวไหนเนี่ยค่อนข้างจะการันตีว่าได้อย่างแน่นอนเนาะดังนั้นอย่าพลาดกันนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้เนาะส่วนว่าในคลิปหน้าพอจอจะคอนเทนต์มาฝากทุกคนอีกเนี่ยนะครับก็อย่าลืมติดตามกันนะกด sub กดกริ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดกันคลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ